อยากร้องเพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์ครับมาเลยครับพี่น้องครับ มา
ไปไปไป เอวพี่ก็
ใจจังแล้วไปเจอแม่ห้างจังเต็มตาอลอนนั้นนะอายุอาวัยแล้วไม่เกินสาวสองหน้าตาตาทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เอาเป็นของเจ้าของเดิมเราจะเคยครอบครองแล้วก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันนะ
เจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ็บจัดนั้นจับจริงใจบอกไหนแล้วก็ดูอวบอันขึ้นไปคงไล่แหลกลานตามไปนะปันพอพันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่กว่าสาวๆนักเรียนโม
แม่ห้างอย่างเจ้าจับว่าสาวๆนักเรียน
โอ้ดอไอ้ขึ้นต่อจอจัดสาวแม่ห่างกดงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนแต่สาวมันธรรมดานั้นเกินแล้วนางนั้นเอ่ยเคยแต่แอวปอดพอพอเอาว่าบ่มีปัญหาหากหายหามจะไว้อีกก็บ่ฟังแต่น้องเอ่ยไอ้วังเสยแม่ห่างคนไทย
ใจและได้เคียงได้ไกลและพูดได้คุยเอามาเอาสวยสวยนะมาชมประตูนะก็หูเลยเนาะเนื้อเย็นและทั้งเพลงแม่ห่างก็พอได้ห่างก็คือกระท้อประสบการณ์และจะคงมากพอแล้วก็พี่นี่เนาะแล้วก็เลยนิยมมา
นิยมนิยมพี่แสนนิยมอยากแม่อยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นคู่สร้าง
โอ้โหเป็นภาพบรรยากาศที่คึกคืนมากเลยครับผม
ในลานเสลบแก้วตาจึงมีราคีผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆคือ
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลยเฮียตัว
กับเอ้ยโอ้สาวแม่ห้างนางนี่ดาวมีดีอีลีเดอร์สมการนางนี่คือสิ่งที่ดีต้องการพ่อเคยติดจอติดจอติดจอจอจอคือติดจอติดจอติดจอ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 
เอ้า
จอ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 โอ้ย
จอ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 หน้าเวทีหน้าเวทีมาแต่สี่โมงเจาะมันเลยเจาะที่หน้าผากเดาไปเลยเดาใส่หน้าผากเดามันเลยเดามันเลยเดามัน
อย่าเคยจอไลแม่ก็จะให้ไอ้
โอ้พวกหลานเดาไหลก็ดีได้ลูกออกกำลังกายนะลูกเนาะ
อย่าเดาถึงเวทีเดามึงก็ใช่
เรามองอื่น นี่ คนบ้าทะเลคนหีเขียว
ไป
ไม่ได้ คนบ้าอะไรนึกนึกว่าจะเถียง ให้ลองจับดีเนี่ยคอยสิลองเพลง ใส่วาสีบอทีมกันครับพี่น้องครับ บอไม่ทีมหรอก เราจะอยู่ด้วยกันในวันที่หมดชื่อเสียงก็หมดไปด้วยกันดังก็ดังไปด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับผมพี่ชาย
ชื่อเสียงเป็นแค่สิ่งลวงตา มิตรภาพสำคัญที่สุด หากกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไงแล้วจึงได้คือมาเป็นลายต่าง
สิบสี่ห้างหรือสาวสี่ห้างสิจับมือกันอย่างว่าสันว่าหัวใจสวยน้องบ่หัวซาบัดสิว่าเฮาไปกันบ่ได้
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
และกัน
ใส่ว่าสิหักแพงกันใส่ว่าสิมีกันตลอดไป
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจใส่ว่าสิมีแค่ เฮา
บ่ทิมกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ทิมกันเนาะ น้ำตาพังลงยาวยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซ บ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิห่างสิเพสะเลเตดอกในไรกลิ่นหอม เหตุจังใดหัวใจบ่พร้อมหรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี ให้สาเด้อให้ตายมือนี้ให้คนที่ลืมสัญญา
ช่วยกันมา ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกัน ใส่ว่าสิแพงกันใส่ว่า ตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่
ใส่ว่าสิ แค่
เอา
เห็นพี่ๆรักน้องก็มีความสุขนะครับพี่ๆอยู่เคียงข้างน้องกับทุกๆปัญหากับทุกๆอย่างนะครับอยู่ในวันที่เขาเหนื่อยอยู่ในวันที่เขาประสบความสำเร็จน่ารักมากเลยครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ โอ้โห โอ้โห เฮ้เฮ้ ทวงสัญญาของเธอจนจบ ไม่มีจอยบ่หวนคืนมา ขอพลังแฟนเพลงทุกๆท่านนะฮะช่วยกันร้องท่อนต่อไปดังๆโอเคไหม ใส่ แค่ หาวใส่ว่าสิบ่ทิมกัน โอ้ โอ้ เฮ้ยเย่เย่ โอ้ โอ้เย่ ใส่ว่า
สิบ่ทิมกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ
น้องกำลังก้าวขึ้นไปเรื่อยๆนุกธนดลน้องปายด้วย เด็กสองคนไม่เคยถอยหลังมีแต่เดินหน้า อาจจะมีจังหวะที่มันช้าหน่อยแต่พวกเขาไม่เคยย่ำอยู่กับที่ สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันหลายปีเลยได้พี่น้องถ้าว่าปรากฏการณ์มันก็ต้องแป๊บเดียวใช่ไหมถ้าเป็นกระแสมันก็แป๊บเดียว แต่รู้สึกว่าบ้านหลังเนี่ยบ้านนุกปายเนี่ยมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันไม่ได้มีแค่นี้ต่างประเทศยิ่งเยอะ ต่างประเทศที่อยากจะเจอน้องยิ่งเยอะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณพี่ๆชลบุรีทุกคน แล้วก็ขอบคุณพี่ชายของนุกด้วยนะครับ
ครับผม
พี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้เบื้องลึก สำหรับนุกกับพี่ก้อง
ครับ
พี่ๆรู้ไหมครับว่าทุกๆครั้ง พี่ชายคนนี้เขาไม่ได้พูดแค่อยู่บนเวทีหรือไม่ได้พูดแค่ในไลฟ์สด ว่าเขาจะรักนุกรักปายรักน้องๆทุกคนว่าเขาจะคอย support คอยผลักดันคอยอยู่ข้างหลัง แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าเวลาทุกๆครั้งมีปัญหา กลุ่มพวกนุกทุกคนหรือแม้กระทั่งนุกหรือปาย จะทักหาพี่ก้องหรือโทรหาพี่ก้องพี่ชายคนนี้จะเป็น เปรียบเสมือน ขุมพลังที่ คอยเพิ่มให้กับน้องชายคนนี้ คอยเติมให้กับนุก เพื่อที่จะไม่ท้อหรือเพื่อที่จะไม่ยอมแพ้อะไรต่างๆนานา พี่ก้องครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ชายนุกด้วยครับ
ครับ เป็นคนที่ บ่เฉพาะแค่นุกนะครับอาจสิมองว่าเออน้องมีกระแสน้องมีคนหักหลายบอกคือจังหักนุก คนมีบุญตัวถ้าคนมีบุญคนมีเสน่ห์แล้วมันจะมีคนรัก ไม่ใช่ว่าทุกคนจะกลายเป็นคนรักหล่อกว่านุกก็เยอะเก่งกว่านุกก็เยอะ แต่ทำไมเราถึงไม่รัก ใช่ไหม คนมีเสน่ห์คนมีบุญ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ต้องมีบุญต่อกัน เดี๋ยวเฮ็ดเพลงน้ำกันเพื่อตอบแทนแฟนเพลงเฮาเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่า
ครับไอ้ขอบคุณครับ
นุกปาย คอนเสิร์ตผมคอนเสิร์ตใหญ่ปีหน้า คอนเสิร์ตห้วยไร่เฟสติวัล ใครไม่รักน้องกูก็แล้วแต่กูรัก
ขอบคุณครับพี่ชาย
ใครจะมาบอกว่า มีนุกไปผมไม่ไปนอนอยู่บ้าน แล้วแต่ เพราะสุดท้ายแล้วพวกผมก็อยู่กันแบบครอบครัวก็อยู่กันอย่างเงี้ยถึงวันหนึ่งมีคนแก่คนตายพวกผมมารักษาน้ำหัวใจพวกพี่ไม่รู้ว่าจะได้นานแค่ไหนนะ แต่พวกผมจะมองตากันในวันที่ไม่เหลืออะไรก้องก้องห้วยไร่นุกธนดลอาจจะไม่ไม่ใช่นักร้องแล้วเป็นคนธรรมดาเป็นคนแก่ๆคนหนึ่ง ขี่รถเขาหากัน ขี่รถไปหากัน หักแพงกันพวกผมก็จะอยู่พวกผมอย่างเงี้ย กิจกรรมอะไรก็ตามที่เป็นของผม น้องผมจะอยู่กับผมตลอด
ขอบคุณพี่ก้องครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่ก้องด้วยครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณไอ้ขอบคุณ